สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูอีกครั้งนะครับอาจารย์ภานุพลโสมูลนะครับวันนี้นักเรียนชั้นม สอง นะยังอยู่ในสาระที่สามนะของเศรษฐศาสตร์นะ นะครับก็คือเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับการพัฒนาการผลิตในท้องถิ่นตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับวันนี้ที่เราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของหลักการและเป้าหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอ่าก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากของสังคมในยุคสมัยนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็น แผนหลักนะของการพัฒนาเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันด้วยนะครับฉะนั้นเราก็ควรจะต้องรู้หลักการและเป้าหมายถูกต้องใช่ไหมครับ สำหรับในคลิปนี้คาบนี้นะครับเราก็จะเรื่องเอ่อเรียนเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้ที่มาตรฐานส สามจุดหนึ่ง นะครับก็คือเข้าใจและสามารถบริหารจัดการทรัพยากรในการผลิตและการบริโภคนะครับรวมไปถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่านะครับรวมทั้งเข้าใจหลักของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อดำรงชีวิตอย่างมีดุลยภาพนะครับตัวชี้วัดนะครับก็คือเรื่องของการเสนอแนวทางการพัฒนาการผลิตในท้องถิ่นตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ เรียนแล้วได้อะไรนะครับเรียนแล้วได้อะไรก็ต้องดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับหลังจากที่นักเรียนศึกษาคลิปนี้เสร็จหรือคาบนี้คาบเรียนนี้เสร็จนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องได้ก็คือหนึ่งนะครับนักเรียนจะสามารถอธิบายความหมายและหลักการของ เศรษฐกิจพอเพียงได้นะครับอย่างที่สองก็คือการวิเคราะห์เป้าหมายของเศรษฐกิจพอเพียงได้นะครับรวมไปถึงเสนอแนวทางการปฏิบัติตนตามหลักการเศรษฐกิจพอเพียงได้นะครับและสุดท้ายนะครับก็คือเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่ม เนื้อหาสาระวันนี้กันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นใดนะครับมันก็จะมี พระราชดำรัสสักพระราชดำรัสหนึ่งนะครับให้เราได้ศึกษากันนะครับพระราชดำรัสนี้นะครับก็เป็นพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับบรมนาถบพิตรนะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาณศาลาดุสิตดาลัยนะครับก็ทรงพระราชทานไว้ในวันที่สี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับได้กล่าวถึงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเรื่องของความพอเพียงไว้ว่า พอเพียงเนี่ยมีความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีกคือคำว่าพอ ก็พอเพียงนี้ก็พอเพียงแค่นั้นเอง ถ้าคนเราพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อยลง ถ้าประเทศใดมีความคิดอันนี้ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียงหมายความว่าพอประมาณซื่อตรง ไม่โลภอย่างมากคนเราก็อยู่เป็นสุขพอเพียงนี้อาจจะมีมากอาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นเอาละครับนักเรียนลองศึกษาพระราชดำรัสนี้แล้วนักเรียนมีความเห็นอย่างไรบ้างครับ อ่าโอเคอ่ะศึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองจับใจความสำคัญแล้วลองตอบคำถามนี้ให้ครูหน่อยนะครับจากพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่เราศึกษาไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนครับ คิดว่าพระองค์เนี่ยทรงให้คำนิยามคำว่าพอเพียงไว้อย่างไรครับอ่า จำได้ไหมอ่าแน่นอนที่สุดประเด็นที่หนึ่งก็คือพอประมาณเนาะพอประมาณแล้วเอ่อก็คือ พอประมาณใช่ไหมครับก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นใช่ไหมครับพอประมาณแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นถูกต้องไหมครับและหลักๆก็คือเราจะเข้าใจกันได้เลยครับว่าบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าความพอเพียงต้องใช้ของแบบไม่ต้องแพงมากหรืออะไรแต่จริงๆไม่ใช่นะพระองค์ก็ทรงตรัสไว้ใช่ไหมครับว่าของหรูหราก็ได้แต่ เน้นย้ำสำคัญนะครับก็คือ ลดการเบียดเบียนคนอื่นให้ได้มากที่สุดนะครับหรืออย่าไปเบียดเบียนคนอื่นก็จะเป็นอันดีนะครับฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าความพอเพียงเนี่ยนะครับเมื่อเราดูจากพระราชดำรัสแล้วเนี่ยมันก็ลึกซึ้งมากกว่าแล้วเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับคำถามชวนคิดนะครับนักเรียนเข้าใจความหมายของคำว่าพอเพียงว่าอย่างไรครับอ่าลองสรุปเป็นของตัวเราเองซิแน่นอนที่สุดนะครับเราก็อาจจะสรุปมาตรงกันไม่ตรงกันบ้างแต่ในเวลานี้นะครับครูจะขอให้นักเรียนเนี่ยใช้เวลาสักสิบนาทีนะครับไปรวบรวมข้อมูลนะครับที่เกี่ยวกับหลักการเป้าหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสักสิบนาทีนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับแหล่งการเรียนรู้ที่นักเรียนมีเช่นหนังสือเรียนนะครับเว็บไซต์นะครับหรือว่าระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆแหล่งความรู้ต่างๆที่นักเรียนเข้าไปสามารถไปศึกษาหาความรู้ได้นะครับรวบรวมความรู้มานะครับใช้เวลาสิบนาทีนะครับอย่าลืมจดสาระสำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหลังจากสิบนาทีนะครับเอาละครับจับเวลาครับอีกสิบนาทีเจอกัน เป็นยังไงบ้างครับไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วจดรายละเอียดเรียบร้อยนะครับหลักการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยตอบได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะใช่ไหมอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนลองศึกษานะครับพระราชดำรัสนี้หน่อยนะครับอ่าเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับก็อันนี้คัดลอกมาจากวารสารชัยพัฒนานะครับประจำเดือนสิงหาคมนะครับพศสองห้าสี่สองนะครับก็ท่านก็ได้มีพระราชดำรัสไว้ว่านะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นเสมือนรากฐานของชีวิตนะครับรากฐานความมั่นคงของแผ่นดินเปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเองสิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้นะครับก็เพราะเสาเข็มแต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าแล้วลึกซึ้งไหมลึกซึ้งพอเข้าใจเศรษฐกิจพอเพียงไหมอ่ะคำถามครับจากพระราชดำรัสดังกล่าวนะครับนักเรียนคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญอย่างไรครับ อ่านักเรียนคิดว่ามีความสำคัญอย่างไรอ่าลองคิดดูสิครับอ่ามีอะไรบ้าง อ่ะแน่ๆที่สุดนะครับจากที่เราอ่านแล้วก็บอกว่าเอ้ยเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นรากฐานชีวิตนะรากฐานชีวิตคืออะไรครับก็คือเป็นสิ่งที่จะต้องมีทุกคนใช่ไหมแล้วก็เป็นเหมือนแบบพื้นฐานในการดำรงชีวิตของทุกคนใช่ไหมครับมากไปกว่านั้นถ้าเกิดเราดูเนี่ยนะครับพระองค์เนี่ยทรงเปรียบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเหมือนกับเสาเข็มของบ้านเลยนะอันนั้นเสาเข็มของบ้านก็เหมือนบ้านเราก็เหมือนประเทศเราใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยเสาเข็มเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้บ้านหรือประเทศเนี่ยนะครับมีความมั่นคงแข็งแรงแต่น่าเสียดายนะครับว่าเสาเข็มเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเอ่อเรียกได้ว่าเวลาสร้างบ้านเนี่ยต้องมีก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับคนก็มักจะชื่นชมผนังเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นเรื่องของการตกแต่งในบ้านใช่ไหมครับแต่ลืมเสาเข็มไปอ่าฉะนั้น เข้าใจใช่ไหมครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากฉะนั้นนะครับแต่บางทีเราอาจจะลืมไปดังนั้นพระองค์ก็ทรงพระราชทานพระราชดำรัสแก่เรานะครับเพื่อเตือนสติให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็หันมากลับมามองเรื่องของความพอเพียงซึ่งเปรียบเสมอกับความแข็งแรงของเสาเข็มของบ้านนะครับ เอาละครับนักเรียนนะครับนอกจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับมหาราชนะครับบรมนาถบพิตรเนี่ยจะมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในวาระต่างๆนานานะครับแต่แน่นอนนะครับว่าก็ต้องมีบุคคลหลายๆท่านนะครับที่ให้เรียกว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านหรือว่าปราชญ์ของแผ่นดินนะครับก็ได้ให้คำนิยามเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงไว้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งบุคคลเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนกับผู้ที่ใกล้ชิดนะครับแล้วก็ทำงานสนอง สนองงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็เข้าใจนะครับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็จะสามารถนำมาบอกเราได้นะครับก็เป็นเรื่องที่เราควรจะศึกษาคำพูดจากบุคคลที่สำคัญเหล่านี้นะครับเอาละคนแรกคือใครนะครับ คนแรกเนี่ยนะครับก็คือดรสุเมธตันติเวชกุลนะครับเป็นใครล่ะครับเป็นเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาอ่าก็เป็นมูลนิธิที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับดังนั้นก็ได้กล่าวถึงเศรษฐกิจพอเพียงไว้ว่านะครับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คือความสามารถของชุมชน เมืองรัฐประเทศหรือภูมิภาคหนึ่งๆนะครับในการผลิตสินค้าและบริการทุกชนิดเพื่อเลี้ยงสังคมนั้นๆได้อ่าโดยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะต้องพึ่งพาปัจจัยต่างๆที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของอ่าเวลาเราอ่านแล้วเนี่ยนะครับนักเรียนต้องช่วยกันสรุปเนาะต้องสรุปใจสาระสำคัญถ้าเกิดจาก คำกล่าวนี้นะครับคำนิยามเนี่ยนะครับก็เราจะพบว่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันคือความสามารถใช่ไหมตั้งแต่เรื่องของประเทศเมืองชุมชนเลยแหละนะครับ เป็นความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตสินค้าและบริการโดยเป้าหมายก็คือการเลี้ยงคนในเมืองในชุมชนหรือในประเทศนะครับโดยพยายามพึ่งภายนอกให้ได้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับก็นี่น่าสังเกตคำพูดแรกอ่าลองดูซิว่าตรงกับที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับตรงกับที่เราคิดไว้หรือเปล่าทีนี้มันก็จะมีคำถามต่อมาอีกว่าเอาแล้วความพอเพียงเนี่ยเราเข้าใจแล้วล่ะว่ามันก็คือความสามารถมันมีมันคือความพอประมาณใช่ไหมแต่คำถามคือแล้วเราต้องมองความพอเพียงในกี่รูปแบบบ้างนะครับในกี่ด้านบ้างอ่าไปลองดูคนที่สองพูดไว้นะครับ คนที่สองเนี่ยก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสีนะครับอันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับเป็นปราชญ์ของแผ่นดินนะครับเป็นคนสำคัญมากๆเลยนะครับนักคิดในสังคมไทยนะครับก็ได้กล่าวถึงความพอเพียงเนาะว่าความพอเพียงเนี่ยนะครับในสังคมใดๆเนี่ยก็จะมีอย่างน้อยประมาณเจ็ดประการด้วยกันนะครับสามประการแรกก็คือพอเพียงสำหรับทุกคนก็คือเราทุกคนเนี่ยอยู่ในความแบบ มีกินพอใช้พอประมาณใช่ไหมครับมีความกินอยู่ที่ไม่ได้แย่อ่าไม่ได้แย่แต่อาจจะไม่ได้หรูหรามากนักอาจิตใจพอเพียงก็คือฝึกคุณธรรมจริยธรรมนะครับให้เข้าใจถึงคุณค่าของทรัพยากรแล้วก็ความพอต่างๆสิ่งแวดล้อมพอเพียงนะครับสังเกตไหมครับสามข้อนี้มาด้วยกันเนาะถ้าเกิดเราพอนะครับเราพอด้านการบริโภคพอไม่ไม่มากเกินไปเนี่ยนะครับแล้วก็เรามีคุณธรรมจริยธรรมในใจที่แบบจะลดใช้ไม่โลภอ่าแล้วสิ่งแวดล้อมก็จะพอเพียงไปด้วยถูกต้องไหมครับอ่ะสามตัวหลังนะครับ สามตัวหลังเนี่ยพอตัวเราดูแลตัวเองได้ก็จะเกิดชุมชนที่เข้มแข็งใช่ไหมครับเพราะทุกคนดูแลตัวเองได้ชุมชนก็จะเข้มแข็งนะครับปัญญาพอเพียงเกิดการศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็วัฒนธรรมพอเพียงนะครับก็จะมีความเป็นอยู่หรือความเชื่อนะครับที่ปฏิบัติอยู่ในเรื่องของความพอเพียงนะครับและสุดท้ายเลยนะครับก็จะมีความมั่นคงพอเพียงนะครับความมั่นคงก็คือว่าถ้าเกิดความมั่นคงเนี่ยถ้าเกิดเราดูว่าถ้าเกิดประชาชนในประเทศนะครับหรือในชุมชนหรือในเมืองต่างๆเนี่ยนะครับสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วเนี่ยนะครับความมั่นคงก็จะเกิดเองเพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องดิ้นรนหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสวงหานะครับการพึ่งพาจากต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นแนวคิดความพอเพียงเจ็ดด้านนะครับที่มาจากศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสีนะครับอ่า ดูต่ออีกสักนิดนึงจากที่นักเรียนฟังมาสองท่านนะครับรวมกับพระราชดำรัสข้างต้นนะครับนักเรียนพอจะสรุปได้ไหมครับว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับ มีแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนเนี่ยในทุกระดับอ่าในทุกระดับเลยนะใช้ได้ทุกระดับระดับนั้นมีอะไรบ้างนักเรียนพอตอบได้ไหม อ่าแน่นอนที่สุดมีอะไรนะครับเรียนมาก็คือตนเองและครอบครัวมีแน่ๆแล้วเมื่อกี้เราได้ยินคำว่าอะไรนะครับชุมชนใช่ไหมความสามารถของชุมชนหรือเมืองเมืองหนึ่งอ้าวหมดหรือยังไม่ครับมีความสามารถของประเทศประเทศหนึ่งด้วยอ่าใช่เลยครับอันนั้นเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ในระดับทุกระดับเลยตั้งแต่ระดับตนเองครอบครัวนะครับชุมชนสังคมรวมไปถึงประเทศชาติด้วยนะครับและสังเกตว่าเป็นเสาเข็มจริงๆใช่ไหมครับดังพระราชดำรัสบอกนะครับเสาเข็มของบ้านและบ้านของเราก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะโอเค จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับทั้งปราชญ์ชาวบ้านทั้งผู้รู้ผู้คิดนะครับแล้วก็พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าเองนะครับนักเรียนพอสามารถจะสรุปได้ไหมครับว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคืออะไรกันแน่ตามแนวคิดของนักเรียนครับอ่าลองดูนะครับ อ่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับก็คือแนวคิดที่ยึดหลักทางสายกลางนะครับทางสายกลางคืออะไรก็คือความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดมันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับแล้วก็การปฏิบัติตนของประชาชนทุกระดับตั้งแต่ครอบครัวชุมชนแล้วก็ประเทศอ่านจำได้ใช่ไหมครับและมากไปกว่านั้นนะครับมันก็คือว่าที่ต้องยึดหลักเนี่ยนะครับเพื่อการดำเนินชีวิตอย่างชาญฉลาดแล้วก็สามารถดำรงอยู่ท่ามกลางความแข่งขันการเปลี่ยนแปลงของยุคโลกาภิวัตน์ได้แน่นอนละครับจากที่พูดมาอย่างนี้นะครับคำถามก็จะเกิดขึ้นละนะครับคำถามครับอยากถามนักเรียนว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีหลักการสำคัญอย่างไรครับจากนิยามเมื่อกี้นะ สังเกตนะมีคำว่าอะไรบ้างนะ ชุมชนประเทศใช่ไหมแล้วก็ตนเองครอบครัวใช่ไหมเฮ้ยแต่วรรคสุดท้ายว่าไง วรรคสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของอะไรนะ ทนต่อการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอ่าทนต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคโลกาภิวัตน์อ้าววรรคต้นล่ะครับจำได้ไหมพอประมาณอ่านั่นแหละครับคำตอบหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็จะมีหลักการที่สำคัญอยู่นักเรียนจำได้อยู่แล้วก็คือสามห่วงสองเงื่อนไขใช่ไหมครับเริ่มที่สามห่วงกันก่อนนะครับสามห่วงนี้ก็คือความพอประมาณนะครับความพอประมาณก็คือความพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปอ่าแน่นอนที่สุดหลักของการพอประมาณคือไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ หลักการที่สองเลยก็คือเรื่องของความมีเหตุผลนะความมีเหตุผลก็คือว่าในการที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเกี่ยวกับความพอดีหรือความบริโภคของเราเนี่ยนะครับต้องมีเหตุผลประกอบนะครับต้องมีเหตุผลประกอบนะครับแล้วก็พิจารณาอย่างรอบคอบเกี่ยวกับปัจจัยตั้งแต่เรื่องของการปัจจัยที่มีนะครับรวมถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นเมื่อเราตัดสินใจแล้วพูดง่ายๆคือมองไปถึงผลด้วยนะครับอย่างรอบคอบและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องถ้าเราบอกว่ามันจะต้องมีเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการแข่งขันใช่ไหมฉะนั้นเหมือนกันครับการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเนี่ยก็คือการเตรียมพร้อมสำหรับผลกระทบแน่นอนที่สุดนะเพราะการเปลี่ยนแปลงมันต้องมีผลกับเราใช่ไหมอย่างอ่ะตอนนี้ถ้าเกิดเราเจอกันตอนนี้ก็จะอาจจะมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดก็เกิดผลกระทบกับเราเช่นกันใช่ไหมครับฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่เกิดแน่ๆแต่เราอาจจะคาดการไม่ได้ว่ามันจะมารูปแบบไหนฉะนั้นทางเดียวที่เราทำได้คือเตรียมพร้อมนั่นเองนะครับอ่ะบนหลักการเนี่ยมีอยู่สามหลักการด้วยกันแล้วก็จะต้องอยู่บนเงื่อนไขอีกสองเงื่อนไขนะครับก็คือเงื่อนไขความรู้และก็เงื่อนไขคุณธรรมเงื่อนไขความรู้ก็คือจะมีสามรอนะสามรอก็คือรอบรู้รอบคอบระมัดระวังนะครับรอบรู้คือศึกษาหาความรู้รอบคอบคือใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะครับแล้วก็ระมัดระวังก็คือคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นด้วยมีสตินั่นเองนะครับ ส่วนเงื่อนไขคุณธรรมนะเงื่อนไขคุณธรรมก็จะเป็นเรื่องของการซื่อสัตย์สุจริตนะครับอดทนขยันนะครับแล้วก็มีสติปัญญารวมไปถึงการแบ่งปันด้วยเพราะอย่างที่เราบอกเนาะว่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันไม่ได้จบแค่บ้านเราเนาะมันต้องไปถึงชุมชนเราแล้วก็ประเทศชาติฉะนั้นถ้าเกิดขาดการแบ่งปันเนี่ยก็จะทำให้ประเทศชาติหรือว่าชุมชนเนี่ยก็จะไม่มีความสุขด้วยเช่นกันนะครับ สามห่วงสองเงื่อนไขครบแล้ว สามห่วงสองเงื่อนไขครบแล้วนักเรียนครับ ที่สามห่วงสองเงื่อนไขพูดมาเนี่ยนักเรียนคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยเป้าหมายเพื่ออะไรครับ เพื่อพัฒนาอย่างไงครับอ่าแน่นอนนะเป้าหมายก็ต้องมีไว้เพื่อพัฒนานะพัฒนาอะไรบ้างพัฒนาอย่างไร อ่ามีอะไรบ้างครับแน่นอนแหละเศรษฐกิจต้องพัฒนาแน่ๆเอ๊ะแต่เอ๊ะมันอย่างเดียวหรือเปล่านะเพราะว่าพอพูดถึงความพอประมาณเนี่ยเรื่องของกำไรเรื่องของรายได้ก็อาจจะแบบดูเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยจะสำคัญไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องความพอเพียงด้านสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมเมื่อก่อนหน้านี้เอ๊ะมันจะมีด้านอื่นอีกหรือเปล่าอ่าใช่แล้วครับนักเรียนกำลังพูดถูกเอ๊ะแต่เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะ ทนต่อการแข่งขันเปลี่ยนแปลงในยุคโลกาภิวัตน์แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงด้วยใช่ไหมอ่านะครับเอาละครับลองมาดูกันเลยจากภาพที่พูดมานะครับสามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ยอยู่ในภาพนี้เห็นไหมครับที่เป็นสีสีข้างบนและเห็นคำว่านำไปสู่ไว้เป็นลูกศรนะนำไปสู่ตัวกรอบสีแดงอ่ะก็คือเป้าหมายด้วยกันนะครับเป้าหมายเนี่ยจะมีสี่ด้านก็คือเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมใช่ไหมครับอ่าเป้าหมายที่ว่าเนี่ยนะอ่ะมีอะไรบ้างนะครับก็คือเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเกิดความสมดุลมั่นคงและยั่งยืน สมดุลคืออะไรก็คือไม่ผลดีกับผลเสียเนี่ยมาด้วยกันนะไม่มีอะไรไม่ไม่เสียมากจนเกินไปนะไม่ใช้มากเกินไปพอดีพอดีใช่ไหมมั่นคงคือเข้มแข็งนะครับพึ่งพาตัวเองนะครับเน้นพึ่งพาตัวเองข้างนอกเนี่ยมีผลกับเราน้อยมากและยั่งยืนคือในอนาคตก็ยังคงเจริญแบบนี้อยู่นะครับรวมไปถึงและเกิดเราจะมองได้อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ ผ่านคำว่าอะไรบ้างล่ะมีตัววัดไหมก็คือหนึ่งนะครับก็คือช่วยให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับสองก็คือช่วยให้เกิด เมื่อมีผลกระทบเกิดขึ้นทางลบเนี่ยนะครับเราก็พร้อมจะรับผลนั้นนะครับผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับหรืออันที่สามก็คือช่วยให้โลกสังคมเนี่ยนะครับมีความสมดุลนำไปสู่ความยั่งยืนอ่าอย่างที่เราเจอเนาะก็จะมีเรื่องของภาวะโลกรวนใช่ไหมจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศใช่ไหมถ้าเกิดเราเน้นความสมดุลเนี่ยเราก็อาจจะผลิตน้อยลงคาร์บอนก็ปล่อยน้อยลงเงี้ยนะครับก็อาจจะมีความยั่งยืนขึ้นก็ได้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาอย่างอื่นด้วยเป็นสิ่งแวดล้อมด้วยนะไม่ใช่แค่เศรษฐกิจอย่างเดียวใช่ไหมครับทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเป้าหมายมีอย่างเดียวครับเป้าหมายของเราที่เราต้องการมากๆเลยคือความสุขครับความสุขเราจะมีอะไรไปมากกว่าการมีชีวิตที่ดีถูกไหมครับแล้วก็มี การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็คือการใช้ชีวิตอย่างดีนะครับปัจจัยด้านลบทำอะไรเราได้น้อยมากซึ่งแน่นอนเศรษฐกิจพอเพียงเป็นคำตอบที่น่าสนใจทีเดียวในการปฏิบัตินะครับ จากที่ฟังมาทั้งหมดนะครับครูก็อยากจะถามนักเรียนหน่อยนะครับว่านักเรียนคิดว่าการปฏิบัติแบบใดครับเป็นการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เออแบบไหนแบบไหน มีอะไรบ้าง อ่าปฏิบัติแบบไหนครับที่เราเจอเนาะอ่ามีมีอะไรบ้างครับก็อย่างเช่นถ้าเกิดเราจำได้ใช่ไหมก็จะมีเรื่องของการเพาะปลูกใช่ไหมที่แบบเฮ้ยแทนที่จะปลูกพืชเชิงพาณิชย์เนาะอย่างเดียวทั้งไร่เลยก็มาเน้นแบบเกษตรผสมผสานนะมีการบริหารจัดการน้ำอันนี้จำได้เนาะ เออแล้วถ้าเกิดแน่นอนที่สุดเราก็ต้องจำได้อีกใช่ไหมครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดไปใช้ในชีวิตประจำวันล่ะก็อาจจะมีการวางแผนให้รอบคอบมีการทำบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายนะครับตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกหรือแม้แต่กระทั่งการจะใช้การจะคิดอะไรเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเงินออมคำนึงถึงเรื่องของความจำเป็นที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยอันนี้ชัดเจนเนาะนักเรียนก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับอันนี้ง่ายมากเลยอ่ะอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกสักคำถามหนึ่งนะครับครูจะถามนักเรียนว่านักเรียนครับนักเรียนจะนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตตนอย่างไรอ่าทีนี้คำถามมันจะลงมาที่นักเรียนมากขึ้นนะเพราะอะไรเมื่อกี้เราพูดถึงว่าคนทั่วไปเขาใช้กันยังไงเราดูจากหนังสือดูจากสื่อรวบรวมมาได้ทีนี้ครูถามที่ตัวนักเรียนละ ถ้าเป็นนักเรียนล่ะนักเรียนจะปรับยังไง เออ หลักๆเลยใช่ไหมก็ต้องหนึ่งเลยก็ต้องเข้าใจกันก่อนเลยนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีทรัพยากรจำกัดแล้วก็ต้องเจียดทรัพยากรส่วนหนึ่งเนี่ยให้เราไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้เรามีความสุขตามหน้าที่ของพ่อแม่ที่ดีด้วยใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันเราก็อาจจะช่วยในเรื่องของความประหยัดความที่แบบนำปรัชญาไปใช้ในการจับจ่ายใช้สอยหรือการวางแผนเกี่ยวกับการเงินที่เราได้รับมอบหมายมาก็ได้เพื่อจะลดภาระความสิ้นเปลืองที่พ่อแม่จะต้องเอาเงินมาให้เราหรือว่าเอาทรัพยากรมาให้เราใช่ไหมครับประเด็นต่อมาก็คืออย่างที่เราทราบกันดีว่า ในอนาคตเนี่ยนะครับเหมือนอย่างโควิดเนี่ยนะครับใครที่เจอการแพร่ระบาดไวรัสโควิดไปครอบครัวบางครอบครัวก็มีปัญหาเนาะกิจการบางกิจการก็ปิดไปถ้าเกิดเป็นบ้านเราล่ะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็แน่นอนที่สุดนะครับพ่อแม่ก็ลำบากเราก็ลำบากฉะนั้นเนี่ยในส่วนหนึ่งเราก็ควรจะต้องช่วยเหลือในการดูแลตัวเองด้วยนะครับอาจจะแบบมีเรื่องของเงินเก็บรู้จักออมเงินนะครับเพื่อที่จะแบบมี ผลกระทบทางลบมานะครับเราก็อาจจะได้นำเป็นกำลังส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือครอบครัวด้วยเช่นกันหรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็ดูแลตัวเองให้ให้รอดนะครับในภาวะที่ที่บ้านอาจจะมีปัญหาแบบนี้ได้ฉะนั้นอย่างที่บอกเลยครับว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับเราอ่ะต้องทำการเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงนั้นอ่ะนะครับ จากที่พูดมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะครับนักเรียนได้อะไรบ้างอ่านักเรียนได้อะไรบ้างนักเรียนก็จะได้เรื่องของอะไรนะ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีเรื่องของสามห่วงสองเงื่อนไขใช่ไหมมี แนวทางการนำไปใช้ผ่านพระราชดำรัสหรือคำกล่าวของบุคคลสำคัญต่างๆนานานะครับรวมไปจนถึงเราก็ทราบแล้วล่ะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อความสมดุลมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนมั่นคงด้วยใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยเราก็จะมองเห็นแล้วล่ะอุ้ยอ๋อมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเลขแต่เพียงอย่างเดียวและแน่นอนที่สุดนะครับมันปรับกับชีวิตเราได้ปรับกับครอบครัวเราได้แล้วก็ไปกับชุมชนแล้วก็ประเทศได้นะครับอันนั้น รู้อย่างนี้แล้วสรุปได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวลองไปดู กิจกรรมกันหน่อยนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ชวนทำนะครับเราจะใช้ชื่อกิจกรรมว่าชีวีมีสุขบนความพอเพียง ชีวีมีสุขบนความพอเพียงอ่าทีนี้เราจะมาดูว่าชีวีเราจะมีความสุขได้ยังไงเนาะนักเรียนครับ นักเรียนอยู่ในท้องถิ่นที่แตกต่างกันนะครับฉะนั้นนักเรียนลองไปแอบไปดูซิสังเกตดูในผลิตภัณฑ์ของชุมชนเราซิว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหมนะครับหรือเป็นวัสดุเหลือใช้อะไรไหมสักอันนึงนะเอามาวางแผนออกแบบนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่เกิดขึ้นจากวัสดุในชุมชนอาจจะเหลือใช้ก็ได้หรืออาจจะเป็นของขึ้นชื่อก็ได้นะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ ทำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับโดยที่ลองมาดูซิครับว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมันจะตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตยังไงมันจะลดค่าใช้จ่ายได้ไหมอะไรที่ เอาสิ่งประดิษฐ์ที่เหลือใช้หรือว่าของที่มีในชุมชนเนี่ยมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันทำให้ชีวิตดีขึ้นโดยค่าใช้จ่ายลดลงอ่าลองดูกันหน่อยนะครับแน่นอนคลิปแบบนี้มีมากมายนะครับเราเพิ่มไปอีกสักคลิปก็จะเกิดไอเดียขึ้นนะครับทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับได้ของออกมาแล้วนะครับเป็นแนวทางเรียบร้อยที่เราปฏิบัติได้แล้วเราเห็นแล้วเนี่ยนะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวครับนักเรียนต้องเอาไปเผยแพร่เนาะลงในสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก Instagram หรือ Twitter อะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนสามารถที่จะถนัดและเข้าถึงมันได้นะครับ TikTok อะไรเงี้ยก็ได้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้ฝึกเผยแพร่แนวคิดของเราออกไปอาจจะเป็นการจุดประกายจุดประกายไอเดียของคนอื่นบ้างนะครับหรือรวมไปถึงอาจจะมีผู้ที่รู้ต่างๆนานานะครับเป็นนักออกแบบยิ่งใหญ่ทำผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาอาจจะเห็นไอเดียนักเรียนแล้วก็ชี้แนะสนับสนุนหรือว่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมเราจะได้ไปพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่าชีวิตเราในการ สร้างชิ้นงานออกมานะครับแล้วก็ได้แนวคิดจากคนภายนอกขึ้นมาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ เอาละครับนักเรียนจากที่นักเรียนได้ทำตั้งแต่ต้นคลิปจนไปถึงงานที่ผ่านมานักเรียนลองประเมินสิครับว่าเอ๊ะวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนักเรียนได้ฝึกอะไรบ้างแน่นอนที่สุดนะครับก็คืออย่างที่บอกเลยนะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นเสาหลักของประเทศเลยนะอ่าเป็นเสาเข็มนะครับเป็นเสาเข็มอย่างที่เราเข้าใจกันเลยนะครับอย่างที่พระราชดำรัสบอกเลยนะครับอันนั้นเราก็ต้องรู้ใช่ไหมครับเสาเข็มเหมือนบ้านของเราอ่ะเราก็ต้องรู้รายละเอียดใช่ไหมเวลาที่มันมีความเสียหายอะไรต่างๆนานาเราจะได้รู้แล้วเราจะได้เข้าใจว่า ความเสียหายมันเกิดจากตรงไหนแล้วเราจะได้แก้ทันประเด็นที่สองเลยนักเรียนก็จะทราบได้เลยใช่ไหมครับว่าบ้านที่แข็งแรงนะครับความแข็งแรงของบ้านหรืออาคารต่างๆเนี่ยเสาเข็มเนี่ยสำคัญมากถ้าตอกผิด คำนวณไม่ถูกหรือว่าไม่อยู่บนความที่มีมาตรฐานเนี่ย สิ่งที่ทำมาทั้งหมดอยู่ที่บ้านเราเนี่ยก็จะหายวับไปกับตาจากการล่มสลายได้ใช่ไหมครับฉะนั้นเช่นกันครับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่เปรียบเสมือนเสาเข็มเนี่ยเราก็ต้องทำความรู้จักทำความเข้าใจแล้วก็ช่วยรักษาเสาเข็มนี้ต่อไปให้ประเทศสามารถคงอยู่ไปได้นะครับแล้วนักเรียนก็ได้ทำกิจกรรมขึ้นมาใช่ไหมชิ้นงานต่างๆนานาไว้เผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนด้วยก็นับได้ว่าเป็นประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหลักการต่างๆนักเรียนก็ได้ เรียนไปแล้วแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันไปแล้วนะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้รวมไปถึงรวมไปถึงนะครับชิ้นงานที่นักเรียนนำมาเสนอในออนไลน์ต่างๆนะครับเดี๋ยวก็จะติดตามดูนะครับแล้วก็คอยไปให้กำลังใจนะครับหรืออาจจะเสนอแนวความคิดต่างๆให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ